ครับได้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้มาอยู่อำเภอโขงเจียมเด้อครับเนี่ยจังหวัดอุบลราชธานีเบิ่งเนี่ยครับเอางัวมาส่ง อาเสียใหญ่เขาเจ้าครับโอ้เขาเจ้าบ่อื่นเงินกับพี่น้องเบิ่งงัวเป็นร้อยนี่ครับเบิ่งฟาร์ม
ย่าง
งัวทุกสายพันธุ์ครับพี่น้องทั้งงัวทั้งควาย
ถ่ายงัวปลางัวกล้วยปลา
ทั้งควายป่าครับ เจ้าคือเฮ็ดคักจังครับทั้งสวนปาล์มทั้งสวนยางพี่น้องเป็นร้อยไร่พันไร่ครับ หมื่นไร่ บ่อึดเงินครับพี่น้องเบิ่งควายนะ ควาย ปลาควายนี่โขควายกระทิงนะครับ โอ้ยคักขนาดเลยครับพี่น้อง งัวกับพ่องัวครับ มีทุกสายพันธุ์ครับสายดำสายบ่ดำเป็นแบงกัดชาโลเล่ บีนมาเตอร์มีเบิดครับ โอ้คักอีหลีว่ะเฮ็ดคักอีหลีว่ะสุดยอดครับ นี่ครับ ผม เอางัวมาลงให้เพิ่นครับนี่ มาตลอดเอ็ดผมแล่นตั้งตีสองครับพี่น้องบ่ได้อยู่ได้เศร้ามื้อใดก็ได้ เพิ่น มาใหม่ว่าท่านได้เข้าคอกอยู่ พอดีแล้วมีหมู่ได้ถือเลขแล้วงัวน้อยก็เลย นั่นล่ะ นี่ถือว่าพอดีมีหมู่ มาอยู่หม่องมื้อเงินก็ถือเลขแล้วพี่น้อง รับเสีย ครับ นะ สำบายเลยเลยมาอยู่ ครับจอดพักรถด้วยครับ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้เห็นนี่จะเจือกลอตเตอรี่ แล้วก็เจ้าเอือนเนาะ อิจฉาอยู่แหละครับของมามีเนาะ นั่นแหละ ครับผม ออกมา มันออกมามันเห็นมันเห็นตัวมาใหม่มันออกมานะครับ แบ่งกัดไหมครับเป็นตะสั่งมาครับเบิ่งหูปานกระต่ายครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ งามงาม ไปเห็นบรรยากาศด้วยพี่น้อง สุดยอดอีหลีว่ะครับ นี่ ช่วยกันเลย นี่ครับพอพันธุ์ครับพอพันธุ์คุ้มฝูง ครับ นี่นี่ เบิ่งอ่ะพอพันธุ์แบ่งกัด คุ้มฝูงด้วยกันครับ นี่ หัวหลุนธรรมชาติเลยครับแม่โตบักเย่ครับ ตีเบอร์พร้อม ไข่ยางเงเลยครับ ความสูงร้อยห้าสิบเลยครับพอพันธุ์ครับ ฟาร์มประจำคอกประจำฟาร์มครับ ครับผมขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ